สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องลายมือมาคุยกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้เราจะดูเกี่ยวกับเรื่องเส้นที่ดีมีคุณภาพ เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ สำหรับเส้นที่ดีมีคุณภาพที่พูดอยู่บ่อยๆก็คือเส้นที่มีความคม มีความชัดเจน มีความลึก ในทางตรงกันข้ามนะครับ เส้นที่ไม่ดีก็คือเส้นที่เบลอๆเส้นที่ไม่ดีก็เบลอๆหน่อยนะครับ แล้วก็มีความตื้นไม่ชัด มีความกว้าง แล้วในในบางทีก็มีความไม่ไม่ติดต่อนะครับ ขาดขาดปะปะ อันนี้คือลักษณะของเส้นไม่ดี ซึ่งเมื่อเรารู้ว่าเส้นดีไม่ดีแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถเอาไปตีความหมาย ในเรื่องของเส้นต่างๆที่เข้ามาสัมผัส หรือว่ามีลักษณะเส้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเส้นชีวิตนะครับ มีความคมชัดลึกยาวเลย ก็คือเป็นคนที่มีความ สมบูรณ์ในด้านร่างกายนะครับ สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข เจ็บป่วยก็เล็กน้อย ไม่มีอะไรมาก แต่ในทางตรงข้ามนะครับ ถ้าเกิดเส้นไม่สมบูรณ์ อย่างเช่นมาขาดต่อ หรือมีเกาะเข้ามาสัมผัส ก็จะบอกได้ว่า ในช่วงอายุนั้นนะครับ อาจจะมีอุปสรรคปัญหา อย่างเช่นมีโรคภัยไข้เจ็บที่ค่อนข้างรุนแรง เข้ามาสัมผัสหรือเกิดขึ้นณช่วงอายุนั้นๆนะครับ อันนี้ก็คือเส้นที่ดีมีคุณภาพกับเส้นไม่มีคุณภาพครับ ต่อไปเราจะมาลองดูเส้นวาสนานะครับ เส้นวาสนาอ่ะ เส้นวาสนาที่มีความคมชัดลึกเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นเส้นวาสนาที่สามารถทำงานหาเงินเลี้ยงดูตัวเองได้ มีกินมีใช้นะครับ ในทางตรงข้ามถ้าเกิดมีเส้นตัดเข้ามา ในช่วงอายุเนี้ยก็จะมีปัญหาละ หาเงินไม่พอใช้บ้าง หรือมีอะไรต้องเปลี่ยนงาน ต้องเปลี่ยนแปลงที่ทำงานที่อยู่ที่อาศัย ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือสิ่งที่แบบ ไม่ทรงตัว อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือความวุ่นวายเข้ามานะครับ ถ้าอย่างเส้นไม่ดี เส้นวาสนาขาดตอนล่ะ เป็นยังไง ถ้าเส้นวาสนาขาดตอนนะครับ ก็อาจจะเป็นว่าทำงานจนถึงช่วงอายุหนึ่ง ก็ต้องเปลี่ยนที่ทำงานใหม่ ต้องไปเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ เสียโอกาสสิ่งที่สะสมมา ทักษะที่เคยมีก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่ เพราะฉะนั้นผลตอบแทนที่ได้มาก็จะต้องเริ่มต้นใหม่ไปเรื่อยๆ แทนที่จะเริ่มยาวๆไปเลย อย่างนี้ นอกจากคุณภาพเส้นที่ดีไม่ดีแล้วนะครับ ส่วนที่มาประกอบอีกก็คือ จังหวะของเส้นที่มีการแตกง่ามออกมานะครับ อันนี้จะเป็นความหมายทางด้านดีนะครับ ก็คือถ้าเริ่มแตกตรงไหนช่วงจังหวะอายุนั้นน่ะ ก็จะมีการพัฒนาที่ดี มีโอกาสที่มากขึ้น ในทางตรงกันข้ามถ้าเกิดเส้นขึ้นมาหรือมีเกาะมาสัมผัสหรือมีเส้นมาตัด ก็ช่วงชีวิตนั้นน่ะจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามา อันนี้ก็คือหลักการดูว่าเส้นดีไม่ดี จะให้ผลดีไม่ดีอย่างไรนะครับ นอกจากคุณภาพของเส้นแล้ว ก็ยังมีความสั้นยาวของเส้น เส้นที่ยาวมักจะดีกว่าเส้นที่สั้นเสมอ อันนี้เป็นหลักการที่จำนะครับ ความยาวก็หมายถึงสิ่งที่เรามีเยอะมีมาก ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเส้นสมองของเรายาวคมชัด ไปเทียบกับคนที่มีเส้นสมองสั้นคมชัด ก็จะเห็นว่าคนที่มีเส้นสมองยาวคมชัดเนี่ยจะเป็นคนที่มีความลึกซึ้งละเอียดรอบคอบ คิดอะไรเยอะกว่าคนที่มีเส้นสมองสั้น นอกจากนี้นะครับ ยาวดีกว่าสั้นแล้ว เส้นบนลายมือเส้นที่ตั้งมักจะดีกว่านอนนะครับ ตั้งมักจะดีกว่านอน ก็คือ เส้นที่ตั้งเนี่ยจะให้ความหมายถึงการเจริญเติบโต ความงอกงาม ความสำเร็จ แต่เส้นนอนมักจะให้ความหมายถึงอุปสรรค การขัดขวาง โอเค ถ้าเรารู้และเข้าใจเส้นนะครับ ว่าเส้นแบบนี้จะให้ความหมายเชิงไหนลักษณะไหน เราก็สามารถนำเส้นความหมายเส้นเหล่านี้มาประกอบ แล้วก็อธิบายบรรยายเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเส้นนั้นๆ ได้นะครับ ว่าเรื่องราวควรจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ดีหรือไม่ดี เดี๋ยวเราจะมาลองดูหนึ่งเส้นนะครับว่าจะเป็นยังไง สมมุติว่ามีเส้นวาสนาละกัน เป็นเส้นที่ทุกคนชอบศึกษานะครับ เส้นวาสนาเกิดขึ้นตรงนี้ในช่วงอายุ สามสิบ ปี มีเส้นมาตัด เราก็บอกได้ว่าในการทำงานของคุณในช่วงอายุ สามสิบ ปีนั้นน่ะ คุณมีอุปสรรคปัญหาเข้ามา มีความเครียดกังวลเรื่องงาน หรือมีการเปลี่ยนงาน หรือปรับเปลี่ยนระบบการงานหรือเปล่า อันนี้ก็คือเส้นตัด แต่ถ้าเป็นเส้นแตกง่ามในช่วง สามสิบ เหมือนกัน ความหมายก็จะเปลี่ยนไปเป็นว่าในช่วง สามสิบ ปีเนี่ย การงานของคุณเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย จาก ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ไม่เคยเห็นอะไรเนี่ย สามสิบ มีการพัฒนาอาจจะได้เป็นหัวหน้าในกรณีที่มีเส้นอาทิตย์สวยๆเข้ามาสัมผัส อันนี้ก็คือกิริยาอาการของเส้นเนี่ยเขาจะบอกเรื่องราวครับ แล้วก็ เหตุที่ได้เป็นหัวหน้าเนี่ยก็อาจจะมีเส้นของเส้นอาทิตย์ ก็คือเส้นของเรื่องของคนสำคัญ ความสำคัญการให้โอกาส การได้โอกาสดีๆ เข้ามาสัมผัสกับเส้นด้วย นี่ครับเพื่อเราเมื่อเราทราบถึงว่าเส้นแต่ละเส้น มี ลักษณะยังไง มีความหมายแบบไหน เราก็เอามาประกอบกันว่าแต่ละเส้นสัมผัสกันยังไง มีเส้นอะไรมาสัมผัสบ้าง ให้ความหมายในทางดีไม่ดี เราก็อธิบายออกมาเป็นเรื่อง เราก็จะสามารถดูลายมือได้นะครับ สำหรับวันนี้เส้นที่ดีมีคุณภาพแล้วก็การนำเส้นมาอ่านเนี่ย ก็ได้จบแล้วนะครับ ใครที่สนใจคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ